ครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาถึงบ้านน้องเฟรมครับผม แต่ก่อนก็เห็นแต่ใน ที่ว่าเจตังเพิ่นได้อนุเคราะห์คลิปไปให้เนาะครับเนาะก็ยังเพิ่นได้เจอตัวเป็นๆน้องจักเทื่อครับผมมื้อนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านน้องเฟรมเลยครับ เราจะมาติดตามตัวเลขบ่ว่ากับคุณลุงหรือว่าน้องเฟรมอีกสินะครับ ไปครับลองเฮาไปเบิ่งความน่าฮักความเป็นตาฮักตาสั่งของน้องเฟรมครับผมเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งท่านผู้ชม ก็บ่แน่ครับก็อาจจะได้ตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึงก็ได้คือกันเนาะเพราะว่าน้องเฟรมหรือว่าคุณลุง เพิ่นก็เคยให้โชคให้ลาภจังซี่นะครับตัวเลขเพิ่นก็ งวดที่ผ่านมาบ่แม่นเข้าอยู่บ่ครับท่านผู้ชมเนาะ
ขี้โตได้โต มันขี้โตบ่ได้ได้บ่แม่นแนวขี้โตได้น้องเฟรนขี้โตบ่ได้เด้ ขี้โตบ่ได้เด้ น้องเฟรน นั่นสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีจ้าโอ้ยเนาะ
เขินเขินจักหน่อยเขินจักหน่อย เอฟ ซี มาแต่อุบลได้นี่โอ้ยยายต้องเอาพัดลมดอกบุฮ้อน รบกวนยายบ้างแม่เอาละว่าสิ
นี่ครับน้องเฟรมน้องเฟรมนะครับ
เจ๊ตาก็ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ฮะถ่ายรูปให้เพิ่น
คุณเคยได้รับเจ็ดตังค์เนาะ
เอ็ดตะเลย ถ่ายรูปให้เพิ่น อีลาคือว่าอาบน้ำจะต่างอาบเด้อเด้อ ฮะป้าคือสวยแต่เลี้ยวเห็นเขาพ้นอ่ะ โอ้ยใหญ่ก็จะไม่ยากนำ
บ่ได้ยากดอกมั้ง
ครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คุณยายเป็นแม่เป็นยายของน้องเฟรมครับผม เป็นคุณยายของน้องเฟรมเนาะ
น้องเฟรม
น้องเฟรม อ๋อ
ขึ้นมานั่งเพิ่นเพิ่นเอิญ
มาขึ้นมานั่ง
เพิ่นจะไปยืนนั่งขึ้นมา มานั่งเลยนะเพิ่นจะข่าวก็เรื่อง
ครับ
แล้วท่อมมา
ตอนตอนมันออกห้าสามแปดผมไปเขียนให้ยังผู้เพื่อนเขียนอยู่วัดผมเลย
ค่ะ
ห้าหกแปด แต่บอกบอกสามตัวบอกสองตัวบอกสามแปดป่ะเนี่ยผมก็เลยมาเอาสามแปดข้างล่าง
ค่ะ
ซื้อสามแปดไว้อย่างสินะ
ค่ะ
โอ้ยยังผู้เพื่อนแล้วก็หมดหลายได้เดี๋ยวหาแล้วมันยังถืออยู่
เราก็มักเรียนอยู่เด้
โอ้ยมา
กันละมักเท่านี่ได้เราอ่ะ
เพิ่นเว้าดีตัวพอผมไปเมื่อวานเว้าดีดี
กันไปน้ำส้มเท่านี่แล้วเราอ่ะ
เฉพาะคุณขอเบอร์โทรของผมมาหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
เราโทรมาอยู่เรื่อยเนาะตัวเลขจะออกแล้วก็โทรมา
สิโทรมาโลดเป็นเลยหาแค่ตังค์แล้วแหละบริถามเลย
น้องเฟน
ว่าเป็นทางสว่างพุ่นสน
เฟนเฟนคันอีลานหมู่มาหาน่ะอีลาให้อันให้อีพ่อหรือว่าอีแม่โทรหาเจ๊ต่างได้อยู่ค่ะ ให้อีพ่อก็ได้อีแม่ก็ได้ให้บอกว่าให้โทรหาเจ๊ตังมาเดี๋ยวนี้เด้อ
คุณพ่อน้องเฟรน จ้าบอกแล้วนะ
โอเคได้อยู่บอกเนาะ
วันที่ยี่สิบแปดน้องเฟรนนี่พาน้องเฟรนไปนาไปเกี่ยวเขาเอาน้ำแดงกับถูกไปพร้อม
เจ๊ตัง วันที่ยี่สิบเก้าหรือสิมาหาสัน
ครับครับ
เนาะพอเถื่อง
ยี่สิบเก้ามันก็กลายแล้วตัวพอจะไปยี่สิบแปด
ฮะ
ก็พอจะไปยี่สิบแปดนะยี่สิบเก้าเขาก็กลายแล้วตัว
พอแล้ว เย็บเก่าเขาก็มาครับ
โอ้ยี่ โอ้ยี่แปดยังมาแรงแล้ว
ผมไปย่างมือแรงผมไปเกี่ยวเขาเบิดมือครับมือนะ
โอ้ บอก
โอ้ยแห่งดีตัวไปจิน้ำเพลินจังแห่งดีตัวแนวนั้น
ก็มาเอาน้องเติมได้อยู่บ้าน
โอ้เออมาวันที่ยี่แปดก็ได้ยังมาแรง
ครับ
ยังดีตัว
โอ้สิไปหน้าน้ำ
ได้ ได้ภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายังดีตัว
ไปน้ำโอ้ไปก็ได้ ไปก็ได้
โอ้มาน้ำบ่ล่ะ
รถก็ไปฮอดได้ล่ะ
เออ
เนี่ยเพิ่นอยากไปน้ำแห้งดี
ถนนมัน
ไปยี่สิบแปดแห่งสิดี
ยันว่าฝนตกรถไปบ่ฮอดได้
เพิ่นเพิ่นอยากไปเบิ่งสถานที่ บอกพอเทือง
เออบ่เป็นหยังขันฝนตกอะ
ฮะ
ไปเห็นสถานที่พร้อม
โอ้ย
ยายตังเขาไปเห็นเทื่อนึงแล้วล่ะ
ค่ะพอเทืองยังบ่เห็นพอเจ๊
หน้าน้องเฟนอยู่ไกลอยู่บ่อยากไปเที่ยวหน้าน้องเฟน
ไกลบ่
บ่ไกลแม่นบ่
อือฮะ
<laughs> มีมาไกลบ่
ไกลวะ
ไปได้สามทางก็สิว่า
ไก่บ่อีลาว่าไก่บ่
จำทางบ่ได้บ่
จะทางบ่ค่อยได้
เอาเจ๊ตังเคยไปแล้วเด้อไปบ่ได้
ก็ไปก็ยายตังม่วนเที่ยวอุ้มน้องเฟนขึ้นโพ้นหั่นเด้
เออเอารถเที่ยวดอก
มันไก่อ่ะ
มันไกล
ไกล
นั่งดี
บ่ดอกเขากำลังงามเลยน้องเขาเกี่ยวแล้วค่ะ
นั่งดีๆ คือวันที่ยี่สิบแปดผมสิเกี่ยวพอดีครับ
โอ้
กระซิบยายเลยได้เกาะตื่นขึ้นมาบอกยายเลยไหน
อืม
ๆไม่รู้
ลืม
<laughs>
นะเขาลืมแล้วเขาก็ให้ถามดูเนาะ
อ่า
คือบ่ให้ถามเพราะว่าคันคันน้องบอกขึ้นแล้วเลยเนาะบอกใหญ่บ่
ๆถ้าบอกแล้วค่ะเขาก็จำไว้เอาชื่อเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่หกแปดเธอหนึ่งเลย
งวดนี้บอกว่าตัวใดก็ว่าให้ฟังไม่ก็ดู
เป็นบอกตัวเล็กกระเจียวบอกแก
ยาย
เจ็ดห้าหกมันบอกอ่าเออ
เจ็ดห้าหก
ฮะ
ก็ก็ถือว่าเขาก็ถือว่า
เจ็ดเจ็ดห้าหกมันบอก
โอ้ตอนนั้นบ่งวดงวดที่ผ่านมามันบ่
เขาใหญ่
เอองวดที่ผ่านมาเออ
เอองวดวันพัน
เพราะว่าห้าหกมันออกข้างล่างอันนี้
บอก บอกวันที่สิบหกตอนเช้าค่ะ
ตอนเช้า
เจ็ดห้าหก
อืมเจ็ดห้าหกเขาก็ซื้อเลย
มันก็ตรงๆกันหลายเจ็ดห้าก็ตรงมา
ก็เนาะก็ห้า
เขา
เลย
หกมาถูกแล้ว
ก็ยันเขาก็ยันลืมเขาก็เฝ้าไปซื้อเห็นเงินเขาขาย
ผัดผัด
ตัดบ่ตัด
คุณยายมาเสือได้สาม
ตัด
เฝ้าไปซื้อแต่เช้า
ตัว
ประสงค์กรุงเทพ
ค่อยกันรอโทรศัพท์เจ้าอยู่เด้แต่ว่ากะคือว่าเลยเนาะ
ติดข่อยงานซะ
บอกอ๋อ
โทรศัพท์ค่อยก็บ่มีเบอร์โทรเจ้าเนาะก็มีแต่ตาทองหันสินะเออ
ค่ะแมนแมนเนี่ยค่อยกับว่าเจ้าสิยากแล้วเดี๋ยวนี้คันตาทองคืออยู่แล้วอาจสิโทรหา
ตาทองก็ไปอยู่เงินงานหันสินะ
ยากงานพอดี
อืม
เออค่อยก็ค่อยก็เฮ็ดนำลูกลูกมาจากกรุงเทพหั้นนะ
เนาะตา
แล้วลูกก็มาจากกรุงเทพ
แม่ก็ไม่มากัน
อืม
โอ
เมื่อไปสองสามคน้
เออแม่น้องเฟรมมาแล้วลูก
แม่น้องเฟนเนี่ยบอก
เออแม่น้องเฟน
โอ้
แม่มาบอกน้องเฟน
เอาวันนี้งวดไหมได้ได้ตัวใดบัดนี้
เพิ่นบอกตัวเลย
งวดนี้ยังบ่ทันได้เว้าได้ดอก
ท่าน
ว่า
อ๋อ
ได้ได้
แต่ว่า
ไม่ได้บอก
บอก
เออว่าแต่ว่างูกัดอันนั้น
ที่เพิ่นบอก
งูกัดขา
อ๋อ เพิ่นเพิ่นบอกแต่ว่างูกัดขา
เอออีแม่ตื่นขึ้นมาอีแม่อีแม่งูกัดอีลามันว่ากัดมองเลยนี่กัดมองนี่นะมันว่าว่า
อื ม
กดกัดขา
ตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
ตรงไหน
ตรงไหนล่ะ
ไหนตรงไหน อ๋อ
เพิ่นเป็นลูกครึ่งเด้พอไทยเพิ่นมายามพอมากับพอไทยไปเลย
ไหนตรงไหนล่ะตรงไหนล่ะ
เอ
บ่บอกย้อน
อ๋อ
อ
สุผมเด้
จริงเหรอลูกเจ็บไหมลูกเจ็บไหม
<laughs>
เจ็บไหมล่ะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
มันเว้าผู้เศร้านี่นะ
เพื่อนไม่ได้บอกเลขเหรอลูก บอกหรือยัง เจ๊ตังมาเอา
ไปไปเกี่ยวข้าวอ่ะ
ฮะ
ไปไปเกี่ยวข้าวยังไปหายังไม่ได้ไปหาเพื่อน
โอ
อ๋อห้นูยังไม่ได้ไปหาเพื่อน
ยังไม่ได้ไปหาจึง มือไปเกี่ยวเขายังสิไปหาเพื่อนเพิ่นจัง้สิเขาเพิ่นจังสิบอก
โอ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ๊ตังกับเพื่อนเพื่อนแอดมินไปด้วยได้ไหม
ไปได้ไหม
ไปหาเพื่อน
ได้
ได้เนาะ
ขอให้ตาเทียงไปด้วยคนเด้อ
พี่ครับก็ไปถึงเลยเนาะน้องเฟรม
จ้าเหรอวะ เฮ้ยนักเรียน
โอเค เนาะ
<laughs>
งูกัดแต่ว่าจะได้เนาะงูกัดตา
จากแล้วกัน จะเก่ากระโศกมันเนี่ยแหละกันว่างูผู้ผู้เฒ่าพาเว้า
งูกัดนี่โชคดีอยู่บ่ฮะ
เคยเคยเคยเห็นเพิ่นนอฝันนอ
น้องมาใส่มดอะน้องเฟนน้องน้องเฟนจะใส่
งูกัดนี่แปลว่าหยังตาปริศนางูกัด
จักกับผมกับบ่ค่อยแต่ว่าหากเคย
จักมันตั้งแต่มันเยอะขึ้นมามันก็บ่ได้ยินมันเว้าได้เพิ่งจะยินมื้อเช้านี่
ว่างูกัด
เออ
ปกติบ่ถือตัวนี้งูกัด
<laughs>
แต่ส่วนมากผู้เฒ่าว่าเป็นเฮาสิโชคดีว่าจั่งซั้นไปนะ
แม่นงูนี่สิเป็นเลขเจ็ดบ่งู
โง่ก็เป็นเจ็ดดี
มันสิเป็นหยัง
คันเพิ่นว่าเนาะ
เก้าตัว
ตามได้ยินเพิ่นว่าคันงูกัดคันกัดต่ำนี่สิมีโชค
ค่ะ กัดตำอยู่ได้เนาะกัดคอเท้าไหม
พ่อ หมกจะตก
ไม่จังได๋หนอ
งูกัดก็
ฮะ
บ่จักคือกัน <laughs> จำบ่ได้
บอกเด้อ
ว่าแม่นเลขที่เขาอีกบ่เนาะงวดนี่
เออเอามือดู
คันเขางวดนี้มันจะเป็นงวดที่สามเนาะยาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เอองวดที่สาม
เดี๋ยวว่า อีลาอีลา
แต่ว่าเฮาผัด
ต้องแปล
เว้าอัน
บ่มี
เด้อเรียกงูกัดขา
อันอันงูอันงูกัด
อ่า
เฟนในความ
บอกเลขเถอะ
ต้องต้องแปลเอาเองครับท่านผู้ชม
แปลเอาเองแปลเอาเอง
เออไปเอาเองตี
เว้าดีๆเว้าดีๆอันอันงูงูกัดเพิ่นเพิ่นบอกเลขเถอะ
สุดเจ็ด
เนาะ
สุดเจ็ด
ศูนย์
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 เจ็ด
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 โอ้เออตาทอมถามคุณจักคือเฮาถามบ่ว่า
ตบตบตบผมซื้อจังสิได้เรื่อง
เออแม่นให้ตาทอมซื้อ
ศูนย์เจ็ดบอกน้องเฟน
อื ม
อันอันงูกัดขาเพิ่นก็บอกหั้นนะ
โอ
อ๋อ้ เอาลองเสียงเบิ่ง
ศูนย์เจ็ดโอ้เลขเจ็ดนี่มาแห้งในท่านผู้ชมงวดนี้
น้องเฟนบอก
คืออยู่
บอกเสียงดังได้เลยเมื่อกี้ศูนย์เจ็ดอ่า
น้องเฟรมบอกศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชม
เพราะว่าเพราะว่าได้ยินจากสูตรคำนวณ
นะคะ น้องเฟรมบอกว่าศูนย์เจ็ด
ครับ
ทั้งอำเภอสมเด็จเนาะเพื่อเพิ่นงวดให้งวดก่อนนี่เนาะอันเป็นอีหยังก็หากับหกเพิ่นวิ่งล่างอ่ะเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
งวดนี้เพิ่นบอกว่า เด่นเจ็ดเด้อวิ่งว่าซั่นโอ้
อ๋ออันนั้นสมชายบ่
อ๋อสมศักดิ์
เออเออสมชายสมชาย
ใช่
สมศักดิ์สมศักดิ์
ครับแสดงว่าไม้แห้งครับ
เอาสรุปแล้ว
ศูนย์เจ็ดน้องเฟรมว่าครับท่านผู้ชม
ของน้องเฟรมนี่ศูนย์เจ็ด
เพิ่นเพิ่นกระซิบผมเมื่อกี้นี่เด้
สำหรับมื้อนี้เนาะ
ครับ
แสดงว่าเจ้ากับสิฮู้เมื่อกี้นี้แม่นบ่เนี่ย
ครับจะฮู้จักเดี๋ยวนี้เด้ผมบ่จักนำเด้
อ๋อนะคะงูกัดขาเลยลูก
น้องเฟรนอย่าเพิ่งเล่นเงีย้บก่อนค่อยเลยปิดเครื่องก่อนลูกเดี๋ยวค่อยมาคุย
โอ ก็เลยได้ตัวเลขมาศูนย์เจ็ดเพื่อนบอกเหลือศูนย์เจ็ดเนี่ย
เพื่อนหรืองู
งู
อ๋อ
อ๋อ
งูบอกศูนย์เจ็ด
งูงูงู
แสดงว่าเฮาสิมีโชคนำน้องเฟรมนะนี่คิดว่าเพราะว่าถึกไปแล้วสองงวดใช่ไหม เขามาบอก
วันนั้นบอกผมเนาะบอกกันนะสิพาซื้อขนมมาบอกบอกผมหกเนาะ
สองงวดแล้วงวดนี้เขาจะให้อีกไหมลูก เขาจะให้ตัวเลขอีกไหม
ครับ
ห่วยหกสิไปซื้อจังไดผมว่า
จะให้ถูกไหมหวยนี่
ห่วยคันบ่มีก็เอาแปดใส่ผมก็ซื้อหกแปดผมได้ใต้ดินได้ทั้งลอตเตอรี่
จะให้ถูกหวยไหมนี่ลูก
โอ้คันบ่มีก็เอาแปดใส่เพิ่นว่า
บ่มีก็เอาแปดใส่เพิ่นบอกผมไปหน้านี่ล่ะไป
ฮะ
โอ้โห
นำกันนี่ล่ะ
อ่าเหรอให้ถูกหวยใช่ไหม
เนาะแสดงว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่ากลับมาเกิดอีหลีบ่
บอกหกมันสิถือผมว่ามันซื้อตัวเดียวบ่เป็นเด้ผมว่า
ค่ะท่านผู้ชมนะคะน้องเฟรมก็
อื
พอสิ
ม
บอกว่าเด็ดๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ฮอดหม้องขายหวยรถเอาแปดใส่ผมก็เลี้ยวปั๊บผมไปซื้อร้อยนึง
เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็มาซื้อลอตเตอรี่อีกหกแปดคือซ้ำตอนนั้น
โอ้โหเนาะเอาแปดใส่ว่าซั่น <laughs> บอกเป็นตัวปานนี้แหละเนาะจักสิเอาจั่งใดอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แล้วที่จริงนะถ้าเอาเป็นมันจะถือแทบทุกงวด
สิถือสิถือดูอยู่เด้
อืม
เอามันเอาบ่เป็นนะ
ปกติเฮาเกือเงินขึ้นเงินหลังนี่ถือประมาณเกือบเกือบเกือบยี่สิบงวดแล้วเด้
ค่ะ
ผมขึ้นสามปีมานี่
อืม
น้องเฟรมบอกถึงจะงวดฮะ
เอาหลายงวดอยู่เด้ครับ
ค่ะ
แกเอาหลายอยู่เด้
ตั้งแต่มันบอกมาหันถึกแทบทุกงวดเลย
ที่ว่าถึงในถ้ำผมพาไปซื้อดินสอออกยังงวดนะผมจำบ่ได้แล้ว
เอาอยู่ใส่กระตา
ผมพาไปซื้อสมุดในถึงในในถ้ำถึงสามร้อยบาทไหม
โอ้แต่โดนพุ่นเนาะ
เออ
จ้าจำได้ยุ่นจะบ้านทำกระถึกหัน
เออ เจ็ดแปดหรือเจ็ดหยังกันตอนนั้น
มันถึงทะลุสองร้อยหรือสามร้อยถึงแล้ว
โอ้ยบ่อยากไอติมซื่อๆเนาะ
ไอติม <laughs> อยากกินไอติม
มันหนาววันนี้เลยบ่ซื้อให้มันหนาวอากาศมันเย็น
หนาว
ให้อากาศร้อนสักก่อนมันจะกินไอติมเนาะ
จ้า
เนาะ
แล้วก็ตอนนี้ตัดก็บาบาเลยเกือบแตกเลย
เหงื่อแตกเอ้ย
เหงื่อแตกเลยเป็นหยังเจ๊ตังมาวันนี้เศร้าเหงื่อ
เออแสดงว่า
เขากัดเขากิเลนน้ำเขาว่างหัน
แตกได้บ่ โอ
บอกมาเล่นเขา
้
ผมแล่นไปแป๊บเดียวได้ซุมยีตังมาน่ะไปจัดการเรื่องโล่งให้เขาเจ้า
ไปเล่นเขา ก็เลย อ๋อค่ะ
เขาเจ้าไปยืมของในวัดแต่ผมเป็นผู้เอาออกจำได้ให้เขาเจ้าเซ็นรับจังซี่นะ
ค่ะ
ที่ยี่แปดเนาะเราไปนาเนาะไปเกี่ยวข้าวกัน
คุณล่ะมือก็เกอเลขจะออกเราจะฮู้จักคำมันจะบอก
โอเคเนาะวันที่ยี่สิบแปดเดี๋ยวไปเนาะน้องเฟรนเนาะ
อืม
อหย่างก็ยาย
มือเกอเกอเกอเลขจะออกคนละถ้ามันจะบอกนะ
อืม
ยากซี
ใกล้ๆ
บ่ต้องถามเลยบ่ต้องถามมันจะบอก
ศูนย์เจ็ดคือแต่
ใกล้ๆวันหวยจะออกครับท่านผู้ชม
เออมันก็ยังบอกอยู่เนาะ
เออบ่ต้องถาม
มื้อมื้อมื้อนี้นั่น
ศูนย์เจ็ด
อาจจะแบบแบบว่าเราให้ฟังชื่อว่างูกัดเนาะแต่ว่าหากทารออีกมื้อนึงคือมื้ออันเลขออกยามมื้อเช้า
เออ เออ
เนาะแต่ว่าวันที่ยี่สิบแปดหันสิไปหาหมู่
ครับไปเกี่ยวเขา
เดี๋ยวสิมาติดตามวันที่ยี่สิบแปดเบิ่งก่อนแล้วก็รอติดตามอีกมื้อเลขออก
แม่น
ยายตัง
เออ
จ้า
ตอนยี่ยี่สิบแปดอะ
ตกลง
ยายตักมาหาเราไปไปจะไปนา
อืม
ไอ้หยังเกาะ
วันที่ยี่แปดให้ใจต่างมาสิไปนาพาไปนา
แม่จะให้ ให้ ให้ยายตักให้ยายตักไปนาเราไป
โอ้จะให้เจ๊ตังไปนำ
กับน้องเฟน
ค่ะอีลาสิเฮอไปนำอีลาสิเฮอเลขดิ
ไปหาหมู่น้ำหา
อะไร
เอาเลขเฮออยู่ห่ะ
อะไรคือ
เออเจ๊ตังบ่ได้ขู่ดิ
เออนั่งดีๆค่ะนั่งดีๆเออ
เจ๊ตังถามซื่อๆดิ
ซื้อน้ำแดงในพร้อมกับทูบเนาะน้ำแดงในหมู่กิน
เอาหมูสิเอาก็เลิกหมูหั่น
กินน้ำแดงที่เราเคยเอาไป
อีละหมูอยากก็เลยห่ะ
โอ้รักต้นแดงกัน
เอาน้ำหยัง
เอาน้ำแดง
น้ำแดงอย่างเดียวจะขวดหั่น
พ่อ
อืม
ข้าโมกินน้ำแดงแล้วก็กินขนม
เออ
<laughs>
คันหมู่กินน้ำแดงเพิ่นสิกินขนม
โอ้ ลากินขนม
บอกแม่
เอา
เออ
ผู้กินน้ำแดงก็เอาขนมให้โบกิน
โอ
โอ้ เออ้เออเออ
โอ้ให้หมูกินน้ำหาขนมหา
ถ้าหมูกินน้ำแดงก็ต้องเอาขนมให้หมูกินน้ำนั่นนะ ให้กินทั้งน้ำแดงทั้งขนม
แล้วฉันก็โอเค ให้เจ๊ตังไปนั่งวันที่ยี่สิบแปดไปหาหมูอีลาก็บอกหมูเด้อ
ไอ้บอก
จ้า
ไอ้ยายตังมือ
เออเฮ้ยตังไปน้ำมือนั่น
ให้ยายตังมือยัง
ฮะ
หยัง
นี่ยังเกาะ
ให้ยายตังมือ
มือใส่ มือก็แล้ว
ดูมือให้ยายตังมือ
โอ้อีลาอยากมือมันนี้มันบ่มือบ่ได้มือนี้สิพาหมูไปธุระ
เออไปธุระอีก
นี่นะลูกพาเขาไปธุระก่อนวันที่ยี่สิบแปดจึงเจอกัน
ยี่สิบแปดจึงเจอกันอีกครั้งหนึ่งน้อง
จ้า
อยากมันอยากมือเล่นเหินเฮา
เฟรม โอ้โหยังว่าเรียนได้เงิน
เบิ่งยายเด้
เออ
แม่ให้ยายตังมือ
อืม
เอาให้ยายตังมือบ่ ยายตังมือเด้อสัน ที่ยี่สิบแปดเจอกันเนาะ
ที่ไปเจอ
เอาโอเคสวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้างามๆเออ
สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวรอติดตามวันที่ยี่สิบแปดนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ไล่ละครับท่านผู้ชมไล่แล้ววันที่ยี่สิบแปดค่อยมาว่าสันท่านผู้ชม ไล่เจตังแล้ว <laughs> รอวันที่ยี่สิบแปดค่อยมาใหม่น้องเฟรมจะพาไปทุ่งนาไปหาหมูครับผมไปหาหมูอยู่ตรงหน้าเนาะ
ก็ออกมาจะถ่ายรูปให้ยิ้มๆหน่อยมีสัญญา
โอเคครับท่านผู้ชมกับน้องเฟรมก็บอกแล้วว่าให้เจตังกลับก่อน แล้ววันที่ยี่สิบแปดค่อยเดินทางมาใหม่เพื่อว่าน้องเฟรมจะพาไป ทุ่งนาครับผมไปเกี่ยวเขาไปหาหมูอยู่ท่าผุนเนาะครับผมตัวเลขอย่างน้องเฟรมบอกมันนี่ก็เป็นศูนย์เจ็ดแล้วก็ฝันว่ามีงูมากัดขาท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมแปลเองเด้อครับกัดขาน้องเฟรม น้องแล้วก็ท่านผู้ชมแปลเองครับว่าอาจจะเป็นตัวใดเพราะท่านเองก็บ่เก่งทั้งแปลเนาะ ครับผมท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสตาร์ดา channel ในเด้อครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะวันนี้ก็จะลาขอตัวลาไปก่อนครับผมเดินทางต่อกันดีครับไปละครับท่านผู้ชมมันหมานสุขสุขคนเด้อครับไปละครับคุณยาย ขอบคุณครับครับขอบคุณมากๆครับผมครับสาธุสาธุ